นะ แต่ผมเล่นเกมไททันมาเยอะ ก็รู้สึกว่าไอเครื่องยิงสามมิติอะมันจะเป็นอะไรที่ผมชอบเล่นมากเลย มัน ฟื้นตัวอย่างเดียวอะเสียดายฟันหน้าไม่ได้ <laughs> ดูหน้ามันดิ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาแนะนำเกมนะก็สัก นี้ อี พี ห้า แล้วใช่ไหม ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นเกมเป็นแฟนเกมอนิเมะนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ มีความ ปิดเสียงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ก็เกมนี้นะครับก็จะเป็นแฟนเกมที่ ทำขึ้นมานะครับ ก็คือคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็ทำขึ้นมา ถ้าใครไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยไปดูนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ มี เยอะเลยนะครับ ที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ย ก็ เกมนี้ก็จะเป็นเกมฟรีนะครับ ที่ภาพโคตรสวยเลยนะ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือผมว่าอัปเดตจน มีความสนุกถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ ที่พอสามารถเอามา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอามาแนะนำได้นะครับ คือเกมนี้กราฟิกไม่แย่เลยนะ ถือว่าดีมาก ดูเอเลน ตอนหน้าไม่ค่อยเหมือนเอเลนเท่าไหร่นะ แล้วก็ที่เขาอัปเดตมาก็คือมี แปลงร่างเป็นไททันนะครับ แล้วก็มีเล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้แหละ ที่อัปเดต patch ก่อนๆนะ ผมก็เคยมาเล่นอยู่แล้วเกมนี้ ก็มีปรับกราฟงกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันแรกผมก็จะให้พาไปเล่นอันนี้ก่อน อันไหนดี อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อ นี่ก็จะเป็นนอกกำแพงนะครับ อันนี้ก็คือในกำแพง อันนี้ก็คือป่าไม้นะครับ อยู่ที่ป่าไม้ ผมจะเล่น ในกำแพงก่อน Play อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ ไอ้ที่เป็นลูกไททันอ่ะ ผมเคยเล่นแต่อันอื่นนะครับ ไม่รู้ผมจำผิดไหม เพราะเมื่อวานยังไม่ได้เล่นเลย นี่นะครับ มาแล้วดูภาพ ภาพอย่างสวยอ่ะ กดชิปก็เป็นการวิ่งนะครับ สเปซบาร์ก็กระโดดเหมือนเดิม ดูดิ แล้วก็ V นะครับ ก็คือการปรับมุมกล้อง เห็นไหม ดูหน้าเอเลน เอเลนของเราเนี่ย มันจะดี มันเป็นตัวละครที่ใช้ ในการต่อสู้ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะทุกเกมที่เป็นเกมไททันต้องมีเอเลนใช่ไหม ก็ธรรมดาอยู่แล้ว คลิกซ้ายคลิกขวาก็คือการ ใช้สลิงนะครับ แล้วก็ spacebar ก็คือการ boost พลัง เหมือนใช้แก๊สอะแหละ แต่ถ้าใช้แค่แค่เริ่ม ลิ้นพันละ ถ้าใช้แก๊สแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือกด shift อ่า อย่างนี้เลย มันจะได้อย่างนี้ แล้วก็ไอ้ตรงด้านล่างเนี่ย ไอ้ด้านล่างที่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็คือ คือที่มันสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้นะครับ ถ้าครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กด Z นะครับ แล้วก็สามารถเป็นไททันได้ถาวรด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กลับมาเป็นคน ก็ถ้ากลับมาเป็นคนก็กด Z เหมือนเป็นไททันเลยครับ ก็จะเล่นยากนิดนึงตอนช่วงแรกๆอะนะ ที่มันมีในมือถือด้วยนะเกมเนี้ย ผมเคยเล่นในมือถือแล้ว มันจะเล่นง่ายกว่าเพราะมันจะล็อกเป้าให้เลยนะครับ
I don't believe in destiny.
อ่ะกด F ก็คือการฟันนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร เอ่อ ยาก เล่นยากนะครับ ก็เล่นซ้ำๆ เล่นเยอะก็เบื่อนะครับเกมนี้ ถ้าใครเล่นได้ สองสาม ชั่วโมงติดต่อนี่ ถือว่าเก่งนะครับ ก็เล่นยากอยู่พอตัว ถ้าเล่นครั้งแรกอะนะ แต่ผมเล่นเกมไททันมาเยอะ เพราะรู้สึกว่าไอ้เครื่องยิงสามมิติอะมันจะเป็นอะไรที่ผมชอบเล่นมากเลย มันแบบเหมือนเติมเต็มความฝันตอนเด็กอะ คือตอนเด็กผมอยากเล่นเกมสไปเดอร์แมนครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์ซื้อ แต่ผมก็มันก็ยังไม่จำเป็นหรอก ตอนเนี้ยอ่านะครับ ก็คลิกซ้ายคลิกขวาก็เป็นการสลิงนะซ้ายขวา แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มันก็จะไปตรงกลางนะครับ สนุกมากๆเลยนะครับเกมนี้ แต่ถ้าเล่นเบื่อนี่ก็คือขี้แตกเลย <laughs> มันจะมีโหมดฝึกซ้อมให้ด้วยนะ ใครที่ไม่ชินเนี่ย อ่า รู้สึกเกมนี้มันจะเคลื่อนที่เร็วมากเลย
Been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people won't admit to me, they don't want a victory.
นี่ไงเจอแล้ว
Bad enough to get a C, they'd rather just
ที่จริงมันมีหลายเวอร์ชันเลยนะเกม Attack on Titan เนี่ย ผมว่ามีเยอะกว่าบางเกมที่อยู่มานานแล้วนะ
Never stopping searching, yeah, it's burning.
อึชนี่แน่
All this passion hurts me. I took action
อย่างเช่น Dragon Ball เนี่ย ยังมีแฟนเกมน้อยกว่าอีกนะครับ ที่เป็นแฟนเกมอะนะ ที่ไม่ใช่เกมจริงๆ แล้วก็รู้สึกคนที่ทำคุณภาพของเกมเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ
They say I'm way too obsessed
แล้วก็ อี พี ต่อไปเนี่ยก็เป็นแฟนเกมเหมือนกันนะครับ ผมใบให้แค่นี้แล้วกัน อ่า ดูภาพ ดูภาพ อ่า ดู ดู ดูภาพ อุ้ย โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย จูเวฟ นี่ไหน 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 หัวแตก Hi Hello Hello นี่ไงสองตัวพอดีเลย นี่กล้ามายุ่งกับราชาไททัน อุ้ย สปอย กล้ามายุ่งกับไททัน เอา เอา game over โอ้โห ถ้าจะแปลงร่างเป็นไททันนะ ก็ต้องระวังด้วย มันก็ไปดูด่านต่อไปเลย อันนี้ก็ เอาฝึกแล้วก่อนนะ แล้วก็มันก็จะมีฝึกเป็นไททันไม้ด้วยนะครับ แทนที่จะเป็นไททันแบบเมื่อกี้เนี่ย เอาฝึกอันนี้ให้ดูแล้วกัน ก็คือห้ามเรา เราห้ามสูงเกินนะครับ ต้องอยู่พอดี อ่า อย่างนี้คือไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ทดลองให้ดูเฉยๆ อ่า ทดลอง ทดลอง อ่า อย่างนี้จะง่ายกว่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ชูเวฟ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค แล้วก็ เขาให้ไปฟันไททันนะนอนๆ มีเกมหนึ่งที่คล้ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูแล้วกัน คล้ายมาก แล้วก็ต่อไปก็เอาวันนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นยิงนะครับ ยิงปืน อ่า แล้วก็จะใช้อะไรเหมือนอันนี้เลย แต่ว่าแทนที่ F จะเป็นฟัน จะเป็นปืนแทนนะครับ แล้วก็ต้องไปยิงถังอันนี้นะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ แม่นเกิน ป้าม เอ้า ไม่โดนได้ไงอ่ะ เออ เกิน อื้อหือ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ยิงสิ มันระยะประมาณไหนให้ทุกคน ป้าม เฮ้ย โดนนะ ระยะก็ถือว่าไกลอยู่นะปืนนี้ ก็เหมือนเราได้เป็นคน คนหนึ่งของในการ์ตูนเลยนะครับ อยู่ไหนนอ อีกเกมหนึ่งแผนที่นี้ก็มีนะครับ โอ้โห สปอยหมดเปลือกแล้ว คนดูรู้แล้วว่าเกมอะไรอ่ะ <laughs> คนดูรู้แล้ว จริง เอ้าโดนได้เหรอ มีควันนะเนี่ยเมื่อกี้ เรานี่มันโหดแท้ อ้าวไม่โดนโหดแท้ โหดแท้มาแล้ว ป้าม อย่างโหด เรานี่มันเก่งจริงๆเลย อืม victory อ่ะนอนนอนอย่าออกตรงนี้ครับ ออก อันนี้ก็คือออกเกม แต่ถ้าจะออกก็ได้นะครับ จะไปตรงนี้ ก็คือมาหน้าล็อบบี้หลักเหมือนเดิมนะครับ โอเค มันก็ต่อไปก็ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้แล้ว น่าจะเล่นกับคนอื่นนะ ก็ทำไมเข้าไม่ได้ไม่รู้ เออ งงเหมือนกัน อ้าว ผมจะกลับมาที่เดิมทำไม อะไรของเขาครับเนี่ย อันนี้ก็คือสร้างเองนะ อ้าว ผมเปิดกดสร้างไปแล้ว ลองเล่นเป็น เอาเล่นไม่ได้เหรอ เอาเล่นเป็นมิคาสะไม่ได้ เล่นเป็นรีวายแล้วกัน อันนี้ก็คือหมุดสร้างห้องนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ทำไมกดเข้าไม่ได้นะครับ นี่ก็คือภาพยังไม่สุดนะ เดี๋ยวผมปรับให้ดูภาพสุด โอเค นี่ภาพสวยสุดแล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันต่างกันยังไง ก็รู้สึกว่า โอ้โห เอามีคนเข้ามาแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม หรือว่าผมหลอนไปเอง น่าจะหลอนเองนะทุกคน หลอนช่วงนี้ หลอนจริง มาดูหน้ารีวายหน่อย <laughs> หน้ารีวายเกมนี้อย่างฮาทุกคน ใครชอบรีวายนี่ คงเกลียดเกมนี้ไปเลยนะครับ <laughs> ดูหน้ารีวาย หน้าท่านรีวายแอคเคอร์แมน เอานี่ไงไททัน ดูดีคุยภาพอย่างสวยอ่ะ ไม่ได้โม้นะเนี่ย วิเล่นยากอยู่เหมือนกัน พอไม่มีตึกอะไรมันเกาะยากนะครับ ตัดแขนไปข้างหนึ่ง ตัดแขน ตัดขา เรานี่มันทรมานจริงๆ ไม่นะ นานี้ นานี้ โอ้ เกมนี้ก็แรงเกิน แรงยิ่งกว่ารถอ่ะ โอ้โห กว่าจะฆ่าตัวหนึ่งได้ เดือดเหมือนกันนะ นี่เนี่ย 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 แต่นี้ที่ผมจำได้ ปัจจุบันยังไม่มีแปลงร่างเป็นไททันนะทุกคน ถ้ามีอ่ะ <laughs> ฆ่าอย่างยากอ่ะ รู้สึกว่ามันจะหันเร็วมากเลยนะครับ เกมนี้ ไปหาตัวอื่นดีกว่า บ้าม โอ้โห ว่าจะเท่แล้วหน่อย เดินไปไหนหนูพ่อหนุ่ม ตัดขา เฮ้ยไม่ตัด อืม หัวแตก โอเค เอ้า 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 ดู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  ดูดู ดูมัน ดูมัน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ถ้าพบกันคลิปใหม่ๆได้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  บ๊ายบายครับซาซาเกโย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 เออเรานี่มันเก่งจริงๆเลย ปิดคลิปได้แล้ว